สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมท็อปเจน เค บี Auto นะครับ ส่งท้ายสิ้นปีในเดือนธันวาคมนะครับ ผมมีรถแบรนด์ยุโรปดีๆ มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะ ต้องบอกได้เลยว่าที่เต็นท์ของเรา เค บี Auto นะ ไม่เคยขาดรถดีๆ จากแบรนด์ยุโรปกันเลยนะฮะ วันนี้ผมนำรถ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ D Avantgarde นะครับ รถใช้มาแค่ สอง ปีเท่านั้น บอกเลยนะครับว่ารถยุโรปคันนี้เนี่ยเหมือนรถสภาพป้ายแดงมาก ใช้มา สอง ปีกับไมล์ที่ใช้ไป สี่หมื่น กิโลเมตร ตกปีละ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นฮะ ผมดูตัวรถรอบๆมาแล้วคือแบบว่าสะอาด clean ดูดี ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยน้ำท่วม ไม่เคยพลิกคว่ำและที่สำคัญนะครับเจ้าของเก่าดูแลเป็นอย่างดี เอาเอางี้นะสีรถเนี่ยเป็นสีแบบเดิมๆจากโรงงานสีขาวเลยนะฮะและต้องบอกอย่างนี้ด้วยว่าสีขาวเนี่ยมันก็ต้องมีราคาของมันอยู่แล้วนะครับรถคันนี้เจ้าของเก่าเข้าศูนย์ตลอดดูแลเป็นอย่างดีก่อนที่จะปล่อยมาให้เรานะฮะราคาป้ายแดงนะครับอยู่ที่ สองล้านสามแสนสี่หมื่น บาทนะครับแต่ว่าผ่านมาแล้ว สอง ปีนะฮะระยะการใช้งานก็นะ สี่หมื่น กิโลเมตรนะฮะผมขอปล่อยไปเลยนะราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาทหายไปถึง หกแสน กันเลยนะครับก็สำหรับใครที่หารถ Mercedes-Benz รถแบรนด์ยุโรปที่สภาพเหมือนรถใหม่แล้วก็ตัวรถดูดีไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยน้ำท่วมและก็ราคาเนี่ยลดไปเยอะก็ ฝากคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยละกันนะฮะใครที่สนใจนะติดต่อเข้ามาได้ที่เพจของเรา Facebook เค บี Auto ขายรถยนต์มือสองคัดรถคุณภาพแน่นอนนะครับก่อนจะไปดูรีวิวรอบคันผมขอเกริ่นออปชั่นก่อนเลยแล้วกันนะรถคันนี้เนี่ยออปชั่นเยอะมากนะฮะขึ้นชื่อว่ารถแบรนด์ยุโรปอย่าง Mercedes-Benz นะฮะออปชั่นด้านหน้าเอาแค่ Parking Sensor ก่อนด้านหน้ามี Parking Sensor ถึง หก จุดด้านหลังมี Parking Sensor อีก หก จุดด้านในเบาะหนังไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็มีกล้องหลังที่มุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลือกโหมดดูกล้องหลังได้อีก สาม มุม ดูดีจริงๆนะฮะแล้วก็ตัวจอเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัว Mercedes-Benz อยู่แล้วมีความเรียบหรูดูแพงนะฮะภายในดูดีมากเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนจะไปดูเจ้าตัวรีวิวรถดูที่รีโมทก่อนรีโมทของเจ้าตัวคันนี้ Avantgarde เป็นแบบนี้นะฮะสภาพสวยงามดูดีมากดูโอ้โห มามาดูที่ไฟก่อนดีกว่า ไฟของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็น แอล อี ดี High Performance นะฮะด้านในเนี่ยจะมีเขียนไว้เลยว่า แอล อี ดี High Performance นะฮะสภาพสวยงามมากผมให้ไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟ Daylight เนี่ยอยู่ตรงนี้ ด้านบน โอ้ถ้าสตาร์ทเนี่ยจะดูดีมากแต่ว่ากับกล้อง GoPro เนี่ยไฟมันจะกระพริบนะฮะอาจจะดูไม่ค่อยแบบสวยเท่าไหร่นะฮะและกระจังหน้าเนี่ยเป็นโลโก้รูปดาวของ Mercedes-Benz นั่นเองแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นโครเมียมโครเมียมด้านแนวนอนแล้วก็มีรอยสะเก็ดเม็ดหินบ้างตรงนี้เลยเห็นปะนะฮะดูฝั่งขวาดิฝั่งขวาเนี่ยก็นิดหน่อยรอยสะเก็ดเม็ดหินเล็กๆน้อยๆนะรถใช้งานมาแล้วก็ต้องมีโดนกันบ้างบ้างนิดหน่อย ตัวไฟด้านซ้ายเป็นแบบ แอล อี ดี High Performance เหมือนกันนะครับสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะโดยรวมโอเคไม่อมเหลืองดูดีไฟด้านในก็มีดีไซน์ที่แบบดูดีของสไตล์เบนซ์อยู่แล้วนะจ๊ะ Daylight ก็เป็นยาวๆอย่างนี้นะจ๊ะด้านหน้าเนี่ยมี Parking Sensor ถึง หก จุดเลยนะเริ่มจากตรงนี้สีขาวนะแล้วก็ตรงนี้ด้านล่าง กันชนด้านล่างของตัวรถนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะฮะ Parking Sensor นะครับ ถือว่าดีนะฮะป้องกัน การชนได้ด้วยด้านหน้าเตือนถือว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่ดีเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันที่แม็กดีกว่า แม็กเนี่ยมีโลโก้ Mercedes-Benz ตรงกลางนะจ๊ะแล้วก็สีเนี่ยเป็นเหมือนโครเมียมลมลมดำผสมกันเนี่ยตรงนี้เห็นปะมันสีออกเทาๆอ่ะตรงเนี้ย ดูดีนะฮะยางนะครับเป็นยางของมิชลินนั่นเองนะครับเนื้อยางจัดว่าโอเคนะยังไปต่อได้นะซื้อไปเนี่ยใช้งานต่อได้นะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะสภาพล้อแม็กด้านหน้าขวาก็ประมาณนี้นะรอยสะเก็ดเม็ดหินเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะผมดูยังไม่แทบไม่มีเลยมั้งเนี่ย น้อยมากคือแบบเนียนกริบดูดีอันนี้รอยอะไรอันนี้รอยแบบเลอะมาเช็ดออกได้นะแต่ว่านะมือผมตอนนี้ไม่เป็นไร กระจกสีขาวเดิมๆจากโรงงานมีไฟเลี้ยวยาวๆอยู่ตรงนี้นะฮะ มือจับเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะแต่ไม่ใช่ smart key เนาะกระจกเนี่ยมีสติกเกอร์อะไรครบปกตินะจ๊ะ สติกเกอร์ครบเห็นไหม มือจับก็สภาพสีขาวนะตรงนี้เนี่ยมี มองไม่เห็นนะสีขาวร่องรอยของเล็บอะไรเงี้ยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ แล้วก็แม็กล้อด้านหลังด้านขวาก็ สวยงามมีโลโก้ Mercedes-Benz ตรงนี้นะฮะแล้วก็ตัวยางเนี่ยเราลงแว็กให้เรียบร้อยแล้วดูดีเพราะแม็กแม็กล้อหลังด้านขวานี่ตรงนี้ โดนมานิดนึงเห็นปะ ใช้งานอันนี้เป็นเป็นเป็นคือการใช้งานมานะครับประมาณนี้ของล้อหลังด้านขวาไม่เป็นไรเนาะมา ไฟด้านหลังนะสวยงามนะฮะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าคนมองดีๆเนี่ยจะเป็นเหมือนทรงตัว C นะแล้วก็ในด้านในเนี่ยจะเป็นไฟหยักๆๆๆคือสภาพไฟด้านหลังเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโคตรดูดีเลยนะฮะตรงกลางเป็นแผ่นโครเมียมยาวๆมีโลโก้นะฮะ แล้วก็โลโก้ตัวรุ่นคือ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี นั่นเองเป็นสีโครเมียม มาดูไฟด้านซ้ายด้วยไฟด้านซ้ายสภาพสวยงามเหมือนกันเป็น แอล อี ดี นะฮะเนี่ยดูดิมันจะเป็นเหมือนตัว C เนี่ยไล่มาเนี่ยนะ สภาพสวยงามนะฮะ ด้านหลังมี parking sensor อีก หก จุด นี่ไล่ลงมาท่อคู่ ด้วยนะจ๊ะ ดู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 สวยงาม แล้วก็อยู่ด้านขวานะฮะ ตัวสุดท้าย หลังเนี่ย หลังเหมือนจะเปิดแบบฝาท้ายไฟฟ้า นี่ สามารถสั่งได้ผ่านรีโมทด้วย ดูนะ ต้องกดค้างจนกว่ามันจะปิดสนิทอ่า เราก็เปิดดูให้ให้ดูอีกรอบนึง เข้ามาด้านในพื้นที่จัดว่ามีนี่เป็นแนว curve ขึ้นไปนิดนึงโค้งๆนะฮะ แล้วก็นี่ก็เป็นพวก อ่าชุดตะข่ายของ Mercedes-Benz มันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเปิดดู ปกติ Mercedes-Benz มียางอะไรไหม ไม่มีนะ นี่ชุดปฐมพยาบาลอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่พวก อะไรอะพวกป้ายเนาะ พวกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ก็คือโดยรวมไม่มียางอะไรประมาณนี้ด้านหลัง เวลาปิดท้ายนะฮะ เรากดปุ่มนี้ แล้วคือประตูฝาท้ายมันก็ปิดเร็วด้วยนะ เออ โอ้ แม็กล้อด้านซ้ายด้านหลังเนี่ย ก็ผ่านการใช้งานมาเหมือนกันนี่ดูตรงตรงนี้ที่เห็นชัดเลยจริงๆเนี่ยเห็นบ้านรอยดำๆนี่จับซ้ายมาจับซ้ายมาหน่อย เนี่ยมันจะเห็นอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยรอยเนี่ยใช้งานมานะรถมือสองมันก็ผ่านการใช้งานมาแล้วนะฮะ ส่วนมือจับร่องรอยไม่ค่อยมีดูดีสติกเกอร์อยู่ครบนะตรงนี้ปกติ เหมือนกันมือจับไม่มีร่องรอยนะฮะแล้วก็สติกเกอร์อยู่ครบนะครับสติกเกอร์ตรงกระจกอะไรเงี้ย กระจกด้านซ้ายสภาพสวยงาม แต่ตรงนี้เหมือนจะเป็นรอยนิดหน่อยนิดหน่อยสะเก็ดนิดๆหน่อยๆรอยสะเก็ดเม็ดหินไม่ค่อยมีดูดี อ่ะ ดูแม็กล้อด้านซ้ายด้านหน้ากันดีกว่า มีโลโก้ Mercedes-Benz เหมือนเดิมนะฮะเนื้อยางใช้ได้แต่ว่าเรามาดูกันที่แม็ก อืมโอเคดีกว่าล้อหลังแม็กล้อหน้าด้านซ้ายถือว่าโอเคดูดีนะ ประมาณนี้แล้วกันรอบคันของ Mercedes-Benz ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ด้านในของเจ้าตัว Avantgarde กันแล้วนะฮะนี่รีโมทอยู่อย่างนี้สวยๆนะฮะผมกดสตาร์ทแล้วนะเหยียบเบรกแล้วก็ตัวสตาร์ทเป็น Start Stop Engine ปกตินะสำหรับรถราคาแพงคันนี้นั่นเองนะฮะเบาะดีกว่าเบาะที่เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเนี่ยสภาพสวยงามมากดูฝั่งผู้โดยสารนี่คือเหมือนแทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยเลื่อนขึ้นมาโอ้โหดูดิ คือถ้าใครอยากจะดูรถเนี่ยเข้ามาดูได้ที่เต็นท์ของเรา เค บี Auto นะอยู่เส้นกาญจนาภิเษกนะเข้ามาดูตัวจริงเลยอยากแบบให้เห็นจริงๆว่ารถมันใหม่มากกลิ่นใหม่มากคอนโซลตรงกลางนี่ตรงนี้ นี่ที่เก็บน้ำสองแก้วแบบเท่ๆ เปิดด้วย นี่ ขอเท่ไว้ก่อนนะเบนซ์นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนตัว control ตรงกลาง เอาจริงนะใช้แค่แบบนี้ง่ายสุดแล้ว เวลาแบบเลื่อน ผมเข้าไปที่เกียร์ R ก่อนแล้วกัน ผมอยากให้เห็น นี่นะฮะ ที่ผมพูดไว้นะสำหรับกล้องถอยหลังนะฮะ มีมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เนี่ยเรดาร์ของมันเนี่ยคือแค่เส้นเหลืองๆแค่นี้ก็แบบเท่แล้วอะแล้วเราสามารถเลื่อนปรับมุมได้ด้วย นี่ อันนี้จะเห็นเป็นแนวมุมวายที่เห็นแบบกว้างมากยิ่งขึ้น นี่เห็นปะเวลาถอยรถเข้าซองเนี่ยรับรองนะ ออปชั่นแบบตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ เดี๋ยวผมขอเบา volume ของตัววิทยุก่อนแล้วกัน ไปดูกันที่โหมด home โหมด อ่ะเดี๋ยวเข้าเป็นที่เกียร์ P ปกติก่อน นี่ อันนี้เป็นวิทยุนะฮะ แอร์นะฮะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะสำหรับรถ Mercedes-Benz คันนี้นะแยกแบบซ้ายขวาได้นะครับ ดูเลื่อนถอยลงมาหน่อย เราจะเห็นมืออยู่นี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะฮะและเลื่อนขึ้นไปดูที่จออุณหภูมินะฮะฝั่งขวาผมกดอยู่ ตรงนี้อยู่ที่อ่า เลื่อนขึ้นไปประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบห้าอ่ะด้านซ้ายผมเลื่อนบ้างนะครับ นี่คือปรับแยกซ้ายขวาได้ปกตินะ ตัวแอร์ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นวงกลม สาม อันนะฮะถือว่าดูดีมากเลยนะฮะแล้วก็รถคันนี้นะครับใช้ไมล์มาแล้วทั้งหมด สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับกับรถ สอง ปีคือตกปีละ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับโดยรวมดูดีดูคอนโซลด้านหน้า อันนี้เป็นสีเป็นสีแบบ silver โอ้โห silver กับสีโครเมียมคล้ายๆกันนะ ดูดี ไปดูที่คอนโซลด้านข้างดีกว่า เวลาเราจะปรับเบาะไฟฟ้าเนี่ยของตัว Mercedes-Benz เนี่ยจะอยู่ด้านข้างนะฮะ เลือกปรับได้ตามใจชอบ แล้วก็มีลำโพงอยู่ตรงด้านข้างด้วยนะฮะ ดูดี มาผม test ให้ดูหันมาที่ผม นี่เบาะไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ กระจงกระจก test ให้ดูอ่าดูกระจกฝั่งโน้นด้วย นี่คือ เรารีวิวรถยนต์มือสองเนี่ยเราก็ควรที่จะ test หลาย ๆ อย่างให้กับคุณผู้ชมได้ดูบางทีมันไม่ใช่ test แค่ออปชันนะ บางทีมัน test แค่ตัวธรรมดานี่แหละกระจกตัวลำโพงตัวอะไรเงี้ย test ให้ดูว่าเออมันปกติมันใช้งานได้ไหมนั่นเองนะฮะ ตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction cruise control ด้านหลังมี paddle shift ดูดิปุ่มโคตรเยอะเลย เนี่ย ปุ่มซ้ายเนี่ยอันนี้เอาไว้เลื่อน volume เบาเสียงอะไรเงี้ยนะ นะดูดี แล้วข้างหลังเนี่ยเป็น paddle shift ไว้เล่นเกียร์นะบางคนขับรถเกียร์ออโต้แล้วเบื่อไงอยากเล่นเกียร์กันบ้าง แล้วเนี่ยคอนโซลตรงกลางเนี่ย ที่เอาไว้คุมเนี่ยตรงนี้เนี่ยเวลาหมุนอะไรเงี้ยปกติ แต่บางทีมันใช้งานตรงนี้ได้ด้วย แต่ก็แล้วแต่ความถนัดคนเนี่ยมัน touch screen ได้คุณดูเห็นว่าผมเลื่อนเนี่ย มันก็เป็นเหมือน feel เหมือน iPhone อะ ประมาณนี้นะจ๊ะ โดยรวมโหกลิ่นใหม่มาก รถมันแบบว่าโอ้ ดีจริงๆ เดี๋ยวดูพื้นที่ด้านหลังกันดีกว่า ดูดีนะเบาะแบบโอ้โหเบาะเบาะใหม่มาก รถสองปีนะ แต่ว่าดูแบบโหไม่กล้าแบบใส่รองเท้าเข้ามาเลยถอดรองเท้ากัน นี่แล้วด้านหลังเนี่ยมีแอร์หลังด้วยอยู่ตรงกลางนะฮะเป็นแบบครอบด้วยโครเมียมเห็นปะ ดูดีอันนี้ก็ปรับเอาละกันจ้ะ โดยรวมก็เย็นอยู่ปกตินะฮะ เมื่อกี้ที่รีวิวคือลืมให้ดูเลยว่า ตรงด้านบนเนี่ยมันมี รอยเจิมอยู่นะ มันก็น่าจะลบได้ไหมลบได้แหละ แต่ก็ยากหน่อยนิดนึงแต่ก็ถ้าถ้าคุณผู้ชมแบบอยากได้แล้วติดก็เดี๋ยวจัดการเก็บให้แล้วกันนะ แล้วก็ ตรงนี้มันก็เป็นแบบดึงเก็บของนิดหน่อย เออด้านหลังเนี่ยดูแบบอ่ะดูออกเลยว่าเออมีการใช้งานมาแล้วบ้างนิดนึงแต่คือด้านหน้าเนี่ยดูไม่ออกจริงๆนะถ้ามองอย่างเงี้ยดูออกแบบรอยนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็คือเรื่องของความอึดอัด คันนี้ถ้าเทียบกับเบนซ์หลายๆรุ่นเนี่ย ถือว่าพื้นที่ด้านหลังนั่งแบบไม่อึดอัดสบายอ่ะ เบาะอ่ะ เอาไว้เก็บน้ำเนาะ นี่ วางของนิดๆหน่อยๆ ประมาณนี้ โอ้ย สำหรับใครที่สนใจ Mercedes-Benz อยู่แล้วก็คันนี้เนี่ยอย่างที่ผมเกริ่นไปราคามันประหยัดกว่ามือแรกป้ายแดงอยู่ หกแสน เลยนะแล้วก็รถใช้ใหม่มาแล้ว สี่หมื่น ถือว่าสภาพรถโดยรวมเนี่ยใหม่คืออยากให้มาเทสเลยมาก็ได้ที่เต็นท์ของเรา เค บี Auto นั่นเองนะฮะ มาครับเดี๋ยวผมจะพาดูรอยน็อตรอยเม็ดอาร์คของเจ้าตัว Mercedes-Benz กันดีกว่าครับป้าย นี่นะฮะตัวน็อตรอยสีขาวสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยแกะรอยแงะสะอาดมาก clean มากรถนี้สองปีเท่านั้นเลื่อนขึ้นมาดูรอยเม็ดอาร์คกันดีกว่า เราจะเห็นโช้คก่อนโช้คดูโช้คเดิมๆจากโรงงานนะจ๊ะไล่ขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นรอยเม็ดอาร์คตัวนี้เห็นไหมรอยเม็ดอาร์คเนี่ยของเจ้าตัวเบนซ์เนี่ยมันจะนูนๆออกมาสภาพสวยงามดูดีเลยนะฮะดูดิโอ้โห นี่นะฮะนี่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 เลยโอ้โหรอยสวยงามนะ เนียนกิฟรูกลมคมกิฟนะครับผมตัวเนี่ยตัวน็อตเนี่ยเห็นป่ะ คิว ซี ยังอยู่เลยนะฮะเนี่ยสีฟ้าเนี่ยอ่าฮะตรงนี้ตรงนี้ มานะรอยเม็ดอาร์คนะฮะเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คนะฮะสติกเกอร์ด้านล่างนะมีตัวเลขด้วยนะจ๊ะอยู่ครบนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันรอยเม็ดอาร์คนี่รอยของตัวเลขของตัวรถมันอีกนะฮะ รอยเม็ดอาร์คนะครับสวยๆงามๆไล่ลงมาด้านขวานะไล่ลงมาเนี่ยโอ้โห สุดยอด โช้คเดิมๆจากโรงงานนี่ ตัวน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวานี่ก็สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยแกะรอยแงะรับประกันไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมไม่เคยพลิกคว่ำนั่นเองนะจ๊ะตรงฝั่งด้านแก้มนี่ก็สวยเลยตัวนี้น็อตสีดำนะตัว คิว ซี ยังอยู่เลยเนี่ยแล้วเป็นน็อตสีขาวของด้านแก้มเนี่ยไล่มาเนี่ยคือสภาพสวยไม่มีรอยแกะรอยแงะเลยนะฮะดูดีจริงๆนะฮะ ไป ดูที่คันหน้าโอ้โหสภาพสวยงามมอกอยู่ตรงนี้ นี่สติ๊กเกอร์อยู่ครบไม่มีร่องรอยการละลายจากความร้อนนะจ๊ะรอยเม็ดองเม็ดอาร์คในนี้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบ silver หน่อย ไล่กันมาฝั่งนี้นะแก้มฝั่งด้านซ้ายดูดูดูสีน็อตสภาพสะอาดดูดีไม่มีรอยแกะรอยแงะเลยรถมันใหม่มากครับคุณผู้ชมเนี่ยแบบใหม่แบบ สุดยอดจริงๆนะนี่แล้ว คิว ซี ฝั่งนี้ก็มีนะเห็นนะเนี่ย โดยรวมสภาพดูดีมากนี่อันนี้ที่เติมน้ำฝน ที่ปัดน้ำฝนนะจ๊ะ แล้วก็ คิว ซี ตรงนี้ นี่ชัดเจนนะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ นะบอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันไม่กินน้ำมันมากนะฮะประมาณนี้ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมผมรีวิวตัวรถรอบคันให้กับคุณผู้ชมได้ดูไม่ว่าจะด้านในด้านนอกรอยเม็ดอาร์คคุณผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้างนะครับแต่โดยรวมผมบอกได้เลยนะว่าสภาพรถดูดีน่าเอาไปใช้แน่นอนนะฮะและขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับราคาตอนนี้ผมขอปล่อยไปเลยนะครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นบาท เจ้าตัว Mercedes-Benz อันนี้นะครับเครื่องเนี่ย สองจุดศูนย์ นะครับดีเซลบอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันมากเลยนะฮะแล้วก็แรงม้ามีถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านั่นเองจัดว่าแรงใช้ได้นะฮะแรงบิดเนี่ยไม่น้อยหน้านะมีถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรนั่นเองสำหรับใครนะที่สนใจเจ้าตัว Avantgarde คันนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้ที่เพจของเรา Facebook KB-Auto ขายรถยนต์มือสองคันรถคุณภาพนั่นเองมีเพจ Facebook มีเพจ YouTube แล้วก็มีเพจ ไลน์ แอดนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code ให้ตรงนี้นะครับเข้าไปดูประวัติตัวรถได้นะที่เต็นท์ของเรามีรถมากกว่า หนึ่งร้อย คันนั่นเองและสำหรับใครนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดแต่อยากจะได้รถแต่ไม่ได้มาดูรถจริงๆแต่อยากจะได้รถเลยนะดีลกับทางเซลล์ของเราก็ได้นะเรามีบริการส่งรถทุกจังหวัดเลยนะครับและเหมือนเดิมนะครับทางเต็นท์ของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นดีๆมากมายนะสำหรับใครที่บอกว่ามาจากคลิปที่ผมท็อป สิบ เป็นคนรีวิวนะฮะรับไปเลยเติมน้ำมันเต็มถังนะฮะแล้วก็ขัดเคลือบสีให้ฟรีอีกหนึ่งรอบก่อนเอาออกไปใช้นะรับรองยางเนี่ยมันเงาตัวรถสีดูดีแน่นอนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.